ไปล้างมือก่อนนะ
โอเค วันนี้นี่กับข้าวหนูเหรอ
ใช่
<coughs> หนูจะกินอันนี้จริงๆเหรอลูก
ข้าวพี่เองด้วย
เหรอ มื้อนี้วันเสาร์เด้อพี่น้อง
โอ้ย
สวัสดีค่ะหรือยังหนู เปิดได้สวัสดีครับหรือยัง นี่คืออาหารของสองพี่น้องสำหรับเสาร์นี้เขาเฮ็ดกินกันเองเด้อค่ะ กินหยัง กินข้าวปุ้น หนูแอบจัดไหม เฮ็ดให้มันดีๆแน่ ไปไหนมา
เดี๋ยวหนูกินข้าวก่อนนะ
หนูกินข้าวก่อน เอาไม่เผ็ดเหรอลูก อร่อยไหม อิงตำอร่อยไหม ไปไสนั่น เผ็ด ไปหาน้ำแล้วพี่น้อง มึงนางอิง กินข้าวปุ้นแต่เช้าๆพี่น้อง ตำข้าวปุ้น มักกินได้จังซี่
สวัสดีค่ะ
เอาใหม่
ครับ มากินข้าวปุ้นกันครับ
เอาไป กินเลย กินแล้วก็จะไปไหน
ไป
ไม่ต้องปรึกษากัน ไม่ต้องปรึกษากัน หนูจะไปไหน ตอนนี้หนูพูดน่ะ วันนี้ต้องไปโรงเรียนหรือเปล่า เอาใครทำไมไม่ปิดประตู อิงอะไรไกล
ตาทอง
แล้วท้องหนูอะ ทำเป็นปิดประตูเนอะ เอ้ย
ทำดีๆ ทำดีๆ
ไหนกลับมาไก่เข้ามาแล้ว
ไหนเล่าให้ทุกคนฟังหน่อยว่าจัสเปอร์ไปไหนมา
หนูไปบ้านน้าทอง
เมื่อคืนนอนกับใคร เมื่อคืนนอนกับใคร ไปนายังวันเนี้ย
ขอไข่ปิ้งได้ไหม ไข่หนึ่ง
ขอไข่ปิ้งได้ไหม ไข่ปิ้ง
ทำไมไม่กินให้หมดอ่ะลูก
ออก ออก ออก
ท้องดีป่ะเนี่ย อุ้ย เละ เสียดายเด้พี่น้อง เละ ได้ดอกเดียว โชคหมานพี่น้องมื้อนี้ พ้อละโงกเหลือง หนึ่งดอก อย่างงามเลย บาน มาทุกมื้อก็ยังบาน ดอกหนึ่งบาน หนอน หนอนกิน มาบอก นี่ ย่างเร็วเนาะ ก้าวขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ รุ่นนี้ พี่น้อง บานเต็มโพด เก็บเอายาย นั่นน่ะ เมื่อวานว่าเก็บเบิดแล้วเด้ ก็ยังบ่ อ๋อ สวยๆ จ้า ยุงขบหน้า หนึ่งดอก เอ้า เห็ดปวกตัวนี้คือออกเป็นหมู่ นี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก อันนี้เอิ้นเห็ดปวกแม่หม้ายไหม คือออกเป็นหมู่หลายดอกแท้ งามอยู่เด้ ยุงเจาะหน้า ยุงเล่นหน้าซะแล้ว คักบ่เนี่ย ดอกหนึ่ง ทองกำลังงาม ไป เดี๋ยวสิออกจากป่าแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มีกิจกรรมวันเข้าพรรษาเด้อค่ะ หนุ่ยก็สิไป <coughs> พาเด็กน้อยไปร่วมกิจกรรมวันเข้าพรรษาของหมู่บ้านเด้อค่ะ ต้นเงินเด้อค่ะ
แต่กฐินปีก่อน ฮะ เออ ต้นนี่แต่กฐินปีก่อน
ต้นเงิน ระหว่างรอตั้งขบวนแห่เทียนพรรษาไปวัดสว่างบ้านผือเด้อค่ะพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยแก้ว น้ำค่อนข้างหลายแล้วเด้อค่ะ เนื่องจากว่าฝนตกติดต่อกันหลายมื้อ แต่ว่าน้ำยังบ่ทันล้นเด้อค่ะ ฝั่งทางพู้นที่เห็นฝั่งถนนทางพู้นน่ะ เป็นฝั่งบ้านผือน้อยนะคะ ส่วนฝั่งที่หนุ่ยยืนอยู่คือฝั่งบ้านผือใหญ่ หนุ่ยเป็นคนบ้านผือใหญ่ค่ะ บ่แม่นคนบ้านผือน้อย
เอาโตขึ้น เอาตัว
เออ วันนางเทียนมีลูกนั่งคุ้มข้างหลังเว้ย นี่คือรถแห่นางเทียนเด้อค่ะ สวยนะคะ ค่ะ สวยๆ ค่ะ งามแท้ งามแท้ ไอ้ย่า แม่พญากับพ่อพญาเอาล่ะนะคะ แม่